สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคูณคำโอเคนิติเทพ สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคูณคำหรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาผู้ไม่กลัวผีครับ คลิปนี้เราถ่ายทำกันนอกสถานที่นะครับ พี่โอมาพักกับเพื่อนอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร แล้วก็มีโอกาสได้ดูหนังเรื่องนี้ที่กำแพงเพชร เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหนังเข้าทั้งหมด สาม สี่ เรื่อง ก็คือเรื่อง Chaos Walking Tom Holland Daisy Ridley กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Music พี่โอดูไปแล้วแล้วก็ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าสาเหตุที่ไม่ดูเรื่องนี้ก่อน เพราะว่าหนังทั้งสองเรื่องนั้นถ้ามาดูที่โรงภาพยนตร์จังหวัดอื่นๆ นอกจากกรุงเทพแล้ว จะหาเสียงภาษาอังกฤษค่อนข้างยากก็เลยดูไปก่อนเพราะว่าวันศุกร์เป็นวันที่พี่โอเดินทาง และวันเสาร์พี่โอก็ได้มาดูกับน้องสาวสามคนที่จังหวัดกำแพงเพชรอยู่ดูของเมเจอร์ที่โรบินสันกำแพงเพชรนะครับ เรื่องผีเล่านำแสดงโดยหมากปริญเป้อารักษ์ปรางกันณ รัน แล้วก็ธเนศวรากุณุเคราะห์โปสเตอร์ใหญ่มาก ที่จริงมีโปสเตอร์ของทั้ง สี่ ตัวละครนะครับ แล้วพี่โอก็มีแจก ถ้าสนใจจะอยากได้รับโปสเตอร์หลอนๆนี้ไว้ติดบ้านติดห้องไว้ชื่นชมก่อนนอนก็ขอรับกับพี่โอได้เลยนะครับ ความจริงโรงหนังเขาก็มีแจกอยู่แล้ว อันนี้ นี่ ถ้าใครได้ดูหนังเรื่องนี้ก็จะขอรับโปสเตอร์นี้ที่โรงหนังได้เลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นคนละขนาดกัน อันนี้ของพี่โอตรงนี้เป็นขนาดตู้ไฟ แล้วก็ โปสเตอร์ที่มีแจกก็ขนาดเล็กลงมาหน่อย แล้วก็พิมพ์หน้าเดียวนะครับ แต่ นี่พี่โอก็มีแจกทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ เอาแต่ว่าถ้าแจกง่ายๆเลยก็ขนาดเล็กรับได้ที่โรงหนังเลยนะครับ ส่วนโปสเตอร์ตู้ไฟขนาดใหญ่เนี่ยก็คงจะต้องมีรายละเอียดมีการเล่นเกมอะไรกันกันสักหน่อย ชื่อภาษาอังกฤษของเรื่องนี้ชื่อ Haunted Tales หลอนแหละ ชื่อภาษาอังกฤษของเรื่องนี้คือ Haunted Tales กำกับการแสดงกำกับภาพยนตร์โดยศุภกรเหรียญสุวรรณทั้ง สาม เรื่องนะครับ พี่โอหลังจากที่ดูจบก็มีกิจกรรมใดๆกับเพื่อนๆต่อก็เลยทำคลิปช้าไป แต่ในขณะที่พี่โอกำลังคุยกับเพื่อน เพื่อกำลังร้องเพลงและคุยอื่นๆ เราอัดคลิปไปด้วย เราร้องเพลงแล้วก็อัดคลิปไปด้วย แล้วก็มีอยู่จังหวะหนึ่งที่พี่โอคุยเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง ตอนที่กำลังคุยกับเพื่อนอยู่นั้นคือร้องเพลงจบไปแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้หยุดการถ่ายคลิป คุยถึงเรื่องนี้ไปพี่โอก็เลยตัดเอาคลิปนั้นมาให้ฟัง เพราะมันเป็นความรู้สึกสดๆเลย แล้วถ้ามีอะไรขาดเหลือเดี๋ยวพี่โอมาเพิ่มตอนท้ายครับเรื่อง
ตอนเหรอ
ครับ คือหนังเรื่องนี้ความยาวมันชั่วโมงสามสิบแปดนาที
เหมือนกับ
จริงๆแล้วมันคือหนังสั้นสามเรื่อง
ทำเป็นเหมือนอย่างสามแพร่งสี่แพร่ง
สามใช่ใช่ใช่สามแพร่งสี่แพร่งห้าแพร่งอืมเนี่ยเหมือนเหมือนสามแพร่ง
อืม
เรื่องแรกสนุกสุดแต่สั้นมาก
ซึ่ง ซึ่งทะเนศเนี่ยคือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของของตอนหนึ่งในในสามสาม
เป็นตัวเด่นเลยของตัว
part
เป็นตัวเดินเรื่องของทั้งสาม
ตอนหนึ่ง
part
อ๋อเหรอ
ไม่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 ใช่เข้าใจผิด
เหรอ
ธเนศเล่นตอนแรกตอนเดียว
เอาเหรอ
เออ
ซึ่งไม่มีไม่ไม่มีการเชื่อมโยง
แต่มันมีการเชื่อมโยงที่ทำให้คนดูเข้าใจได้เพราะว่าภาคสองกับเอ่อต่อเรื่องที่สองกับเรื่องที่สามเนี่ยตัวละครเอกทั้งสองตัวคือหมากปริญกับปรางเนี่ยก็ขึ้นรถแท็กซี่เหมือนกัน
อืม
ซึ่งหนังเนี่ยน่าจะให้เข้าใจว่าเป็นแท็กซี่คันเดียวกันเพราะว่าถ่ายแบบไม่เห็นหน้าคนขับแต่เป็นยูนิฟอร์มสีฟ้าเดียวกับธเนศ
อืม
แต่ไม่เห็นหน้าคนขับและรถเป็นสีเขียวเหลือง
อืม
เดียวกับธเนศแต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นคนละคันกันคือเวลานั่งเบาะหลังเนี่ยมันจะมีป้ายทะเบียนอยู่ที่ประตูรถมันเป็นคนละทะเบียนกัน
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าหนังตั้งใจจะให้เรื่องนี้คนดูเข้าใจว่ารถแท็กซี่ทั้งสามเรื่องเป็นคันเดียวกัน
คือคันเดียวกัน
อืม
แต่พลาดตรงที่
เก็บรายละเอียดไม่หมด
ใช่เอาแท็กซี่คนละเลขทะเบียนมาใช้
อืม
เพราะว่าตั้งใจที่จะถ่ายคนขับแบบเฉียดเฉียดหน้าคือไม่ให้เห็นไปเลยว่าคนขับเป็นใคร
อืม
ใช่ธเนศหรือไม่ใช่
คือมีงบจ้างท่านได้แค่ตอนเดียว
ถ้าหนังเขาจ้างกันเป็นเรื่องไม่ใช่เหรอแต่ผมก็แบ่งตอนจ้างด้วยแหละ
ก็มีงบหนึ่งในสาม
เออโอ้แต่ธเนศคือคนที่แสดงที่ดีที่สุดของเรื่องนี้แสดงข่มเป้อารักษ์เลยเป้อารักษ์นะพูดสมมุติว่าพูดโทรศัพท์ตอนที่สั่งฆ่าผู้หญิงอันนี้เห็นในตัวอย่างนะไม่ได้สปอยมึงจะทำไงก็ได้คิดเอาเองมึงจะทำไงก็ได้คิดเอาเองไม่ต้องมาให้พ้นทางกูอะไรประมาณนี้แบบพูดพูดเหมือนวัยรุ่นพูดเหมือนเด็กแว้นทั่วไป
อืม
แล้วธเนศคุณไม่น่าสั่งฆ่าเธอเลยแบบนิ่งๆนุ่มๆ
อืม
แต่ว่า inner แรงมาก
อืม
ธเนศวรากุลนุเคราะห์คือคนที่แสดงได้ดีที่สุดของเรื่องนี้
เก๋าละถือว่าเก๋าสุด
ใช่และเรื่องนี้คือเรื่องที่สนุกที่สุดแต่น่าเสียดายว่ามันสั้นที่สุด
อืม
สั้นที่สุดไม่อยากจะสปอยเพราะว่าเรื่องนี้มันมันเกินกว่าที่เราคิด
อืม
จบเร็วจบเร็วกำลังสนุกอยู่เลยแต่พอเรื่องที่สองที่ผู้หญิงน้องผู้หญิงชื่อปรางเล่นปรางนี่สวยมาก
อืม อืม
สวยจนติดเลยสวยสวยจนแบบว่าจ้องแต่ตัวละครจ้องแต่ตัวแสดงจนบางทีไม่สนใจเนื้อเรื่องดูว่านะจะไปยิ้มขนาดไหนจะยิ้มน้อยยิ้มน้อยยิ้มเยอะเป็นคนที่สวยอ่ะแล้วคือเธอบทของเธอจะต้องมาเจอผี
อืม
เธอเป็นยูทูบเบอร์
อืม
และการนำเสนอยูทูบเบอร์ของเธอเนี่ยคือช่วยให้ผีไปผุดไปเกิด
อืม
ผีที่ติดอยู่ในสถานที่แต่ละที่เนี่ยเธอจะไปบอกเขาว่าคุณตายแล้วนะไปผุดไปเกิดเถอะ
อืม อืม
อยู่ตรงนี้ก็มันก็ไม่สิ้นสุดเนี่ย
อืม
แล้วก็ต้องไปเจอเคสใหญ่ในโรงแรมที่ผีที่นั่นถูกสะกดวิญญาณไว้
อืม
เรื่องมันก็เลยแล้วไอ้คนที่มาสะกดวิญญาณเนี่ยมันก็ร้ายกาจเกินกว่าที่ความสามารถด้านการเห็นผีของเธอจะจะสามารถทำอะไรได้เรื่องนี้ก็เลยสนุกแต่สาระที่ดีของเรื่องนี้ก็คือคนดีอ่ะเราต้องเรารู้สึกดีที่ได้หนังตั้งใจแสดงให้เห็นว่าคนดีๆทำสิ่งดีๆแล้วก็จะต้องเจอกับสิ่งดีๆ
อืม
เพราะว่าจุดประสงค์ของคนนี้คือคนนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนดีที่อยากจะช่วยให้ผีพ้นทุกข์พ้นการพ้นการยึดติดอยู่กับสถานที่ที่เดิม
ครับ
ให้ไปผุดไปเกิดหรือให้ไปภพภูมิอื่น
อืม
ไม่ควรจะยึดติดต่อไปแล้วคือความคิดของเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพี่โอ
อืม
สองเรื่องแล้วเรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายไม่อยากพูดถึงเลยหมากปริญแค่แสดงดีแต่ว่าเนื้อเรื่องมันมันเพ้อเจ้อเลอะเทอะมาก
เพราะเพิ่งไม่โอเค
นะครับก็อยากชมก็ไปติดตามชมกันแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกันในขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ
ครับ
Pringles
ใช่เหรอใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
เอาบังนะไม่ใช่
อ้าว เสียตังค์ซื้อมาเองครับถ้าอยากสนับสนุนเราก็มาได้เชียร์เต็มที่อร่อยด้วย
ไม่ใช่ครับ ครับนั่นก็เป็นเรื่องที่พี่โอคุยกับเพื่อนหลังจากที่ได้ดูเรื่องผีเล่าไปเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มาทำคลิปเพิ่มเติมในวันนี้ก็เป็นว่าไม่ต้องสปอยเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องแรกอะที่พี่โอบอกว่าสนุกที่สุดเขาสปอยไปตั้งแต่โปสเตอร์เลยเนี่ยธเนศวรากุณุเคราะห์เป็นคนอาสาส่งวิญญาณแค่นี้คนดูก็รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะครับส่วนเรื่องที่สองไปผุดไปเกิดนั่นก็พี่โอพูดถึงในคลิปเมื่อสักครู่เยอะพอสมควรส่วนเรื่องที่สามพี่โอเห็นว่ามันไม่สนุกจริงๆคุยถึงเรื่องที่สามสักหน่อยชื่อเรื่องว่าใบลานเป็นเรื่องของนักเขียนที่ไปเช่าบ้านแล้วบังเอิญเจอใบลานเก่าแล้วความเชื่อก็คือสิ่งที่เขียนในใบลานจะเป็นเรื่องจริงและตามที่เราเห็นตัวอย่างเจ้าของบ้านเขาบอกว่านักเขียนชอบมาเช่าอยู่ที่นี่เพราะว่ามาแล้วจะเขียนเรื่องได้ดีจะมีผีมาคอยกระซิบบอกเรื่องให้เขียนเป็นประจำแค่ความคิดตรงนี้พี่โอ๊คว่ามันก็แปลกแล้วพอเข้าไปดูจริงๆมันแปลกกว่านั้นคือแปลกจนเราจะบอกว่าเรื่องที่สามมันไม่สนุกอะ อย่าไปพูดถึงมันเลย สรุปความพอใจที่ได้รับจากเรื่องนี้นะครับ เรื่องแรกสนุกสุด เรื่องที่สองสนุกปานกลาง เรื่องที่สามไม่สนุกเลย ก็หารลบกลบเฉลี่ยแล้วก็ให้คะแนนเรื่องผีเล่าทั้งสามเรื่องโดยรวมไป เจ็ดเต็มสิบครับก็อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวสนุกกับของสะสมและสนุกกับภาษาไทยก็มาเป็นเพื่อนเฟซคุยกันได้คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ด้วยคำสุภาพนะครับ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามกันในเฟซด้วย ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอ เค นิติเทพ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอ เค นิติเทพ และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช นิติเทพ โอเค ถือป๊อปคอร์นโค้กเป๊ปซี่เข้าโรงหนังก็เอาออกมาทิ้ง เอาภาชนะออกมาทิ้งให้เขาด้วยหรือสะสมตามอัธยาศัยนะครับ ใครเป็น YouTube Premium สมาชิก YouTube Premium หรือไม่ก็ดูคลิปของพี่โอได้ยาวๆ พบกันในไลฟ์ประมาณเดือนละ สอง ครั้งเป็นอย่างน้อย ถ้ายังไม่เจอไลฟ์ใหม่คลิปใหม่ก็ย้อนกลับไปดูไลฟ์เก่าคลิปเก่าได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิด ทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิท ตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร